ครับ วันนี้ก็จะพามาดูเครื่องตัดหญ้า ยี่ห้อ Honda นะครับ Honda จะ ที่ผมทำงานนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ รุ่นแรกเขาจะเรียกว่ารุ่นนะครับ เป็นตัวนี้ครับ เป็นรุ่น 425 นะครับ นี่ครับ วิธีการดูแล้วก็ดูตรงนี้ครับ 425 ครับ เครื่องยนต์มันจะเล็กนะครับ นี่ครับ 425 ครับ เล็กนะครับ ไอ้ฟันเฟืองตัวนี้ก็จะเล็กนะครับ นี่ครับ เล็กนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับผม รุ่นต่อมาครับ รุ่นที่ ยอดฮิตก๊อปปี้เยอะที่สุดครับ ก็จะเป็น รุ่น 435T นะครับ ก็จะมีรหัสบอกนะครับ ถ้าอยากได้ของแท้ก็ผมก็แนะนำซื้อตามห้างครับ ท่านจะได้ของแท้แน่นอนครับ นี่ครับ จะเป็น 435 ครับ ไอหัวตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาครับ แกนตัวนี้ก็จะเป็นแกน 28 นะครับ ตัวนี้จะเป็นแกน 26 นะครับ 425 ครับ รุ่นต่อไปก็จะเป็น นี่ครับ มาใหม่นะครับ จะเป็น 450T นะครับ ตัวนี้จะใหญ่หมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะเท่ากันกับรุ่น 435 นะครับ ขนาด 28 มิลครับ นี่ครับ วิธีการดูหรือเลือกซื้อนะครับ ผมแนะนำซื้อตามห้างนะครับ จะมีการันตี ถ้าเครื่องมีปัญหาก็สามารถ เข้ามาซ่อมได้ครับผม นี่ครับก็แล้วแต่ท่านจะเลือกซื้อนะครับ นี่ครับ 435 ก็ราคา 7,890 บาทครับ รุ่น 425 ราคา 7,125 บาทนะครับ อีกรุ่นหนึ่งครับ 450 ราคา 9,090 บาทนะครับ เอาไปครับก็ใส่น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องพวก สีหวะทั่วไปครับผมใส่ได้ครับ นี่ครับก็ มาให้ชมครับผม รุ่นต่อมาครับ 435T เหมือนกันครับ แต่จะเป็น แบบสะพายหลังนะครับ สะพายหลังก็จะมีสะพายเป้หลังนะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นสายอ่อนมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เราจำไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณนะครับ ประมาณหมื่นนะครับ หมื่นนิดๆนี่แหละครับ ตัวนี้ครับ พอดีของเพิ่งมาครับ ยังไม่ติดป้ายราคานะครับ ผมขออภัยด้วยครับ แต่ประมาณหมื่นนิดๆครับผม อยู่ที่ห้างก็บริษัทผมก็จะมี ให้เลือกครับผม425 435นะครับ 450แล้วก็ 435 แบบสายอ่อนนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับผม ถ้ามาซื้อที่ห้างก็ ของแท้แน่นอนครับผม ไม่ผิดหวังครับผม ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ